สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ Pingsabs นะวันนี้อยู่ในคลิป Favorite of the Year เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นหมวดลิปสติก รวมๆแล้วก็มีทั้งหมด สิบห้า สี ซึ่งเยอะนิดนึงก็จะพยายามทำให้ไม่ค่อยน่าเบื่อละกันนะ ขอเริ่มจากแก๊งสีนูดไล่ไปแบบโอโรส ไล่ไปชมพูแล้วก็เป็นแบบแดงนะ มาที่ตัวแรก MAC Powder Kiss เป็นแบบจิ้มจุ่ม Liquid Lip Color นะคะ สีที่ปิงชอบที่สุดก็คือจะเป็น Impulsive สวอชให้ดูก่อนเลย จะสวอชให้ดูที่มือทุกสีนะ แต่อาจจะแบบไม่ค่อยเป็นระเบียบนิดนึง เขาจะมีความเป็นนูนน้ำตาลที่เข้มนิดนึงตอนแรก แต่ว่าพอเราวนๆถูๆไปอ่ะ มันจะแบบเบลอตัวเอง แล้วสีจะพอดีมาก เป็นนูดที่แบบไม่ป่วยทาได้ทุกลุคลองไว้ข้างในได้เลย แล้วก็ไม่ต้องใช้แปรงเลยใช้แค่นิ้ว มัน blend ง่ายมาก แล้วมันจะมีความนุ่มๆ เป็น feel กำมะหยี่ เนื้อมันจะ mousse mousse ลื่นๆ เห็นไหม มันพอดีอ่ะทุกคน ละมุนมาก แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าอยากเติมสีอื่นอะไรเงี้ย ก็สามารถแบบทา blend ลงไปได้ คือมันกลืนกับทุกสีได้ นูดที่จึ้งที่สุดในปีที่แล้วก็คือตัวนี้เลยแบบถ้าให้เลือกนูดทั้งหมดปิงจะเลือกตัวนี้ ต่อมาเป็นน้องคนนี้ค่ะ เมลินดา Airy Rouge Matte Tint สีเบอร์หนึ่ง Milk Tea เป็นนูดเหมือนกัน แล้วก็มีความติดเหลือง เนื้อมันจะมีความแปลกๆอะทุกคน ไม่รู้เรียกว่าอะไร มันจะมีความครีมครีมนิดนึง แล้วพอถูไปอะมันจะกลายเป็นมูส นี่นะคะ สีนี้ติดเหลืองกว่าไอตัวแม็กนะ มาค่ะ เริ่มเลยอันเนี้ยมันจะมีความเบาสบายปากมาก ตามชื่อเลย Airy แล้วก็ปิงจะใช้มือถูเหมือนเดิม อ่ะหิงๆเข้ามาในฉากอีกละ พวกเนื้อแบบเนี้ยปิงรู้สึกว่าใช้นิ้วอ่ะมันจะสวยกว่าใช้แปรง ไม่รู้ทำไม แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบถนัดใช้แปรงมากกว่าปิงว่าก็ได้ เนี่ยคุณสีสวยมาก มันลื่นๆแล้วก็แนบปากไปเลย เนื้อมันจะไม่เหมือนตัวแม็กเมื่อกี้นะ มันคนละเนื้อกันแต่แบบอธิบายยาก ลองไปซื้อมาก็ได้เพราะว่าน้องไม่แพงเมลินดาทุกคน อืมสีนี้คือเข้ากับผมสีนี้มาก เนี่ยมันมีความติดเหลืองจริงทุกคน พอปิงเช็ดออกอ่ะ มันเป็น tint ของความเหลือง ดังนั้นใครที่ชอบลิปแนวแบบติดเหลืองต้องอันนี้ ต่อมาเป็นน้อง โฟร์ ยู ทู รุ่น โฟร์ ยู ทู Powder Matte Lipstick ปีนี้อินกับแบบแก๊ง Powder เนื้อลื่นๆ velvet ซึ่งสีที่ปิงชอบที่สุดก็จะเป็นเบอร์สิบ Early Afternoon จริงๆชอบสองสี แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้มันเป็นโทนชมพูไง เดี๋ยวไปพูดตอนท้าย ก็สวอชตรงนี้ละกัน อ่ะใช้นิ้ว blend blend มันจะได้แบบเทียบกันด้วยไงว่าแบบนูดแต่ละอันมันต่างกันยังไงเนาะเนื้อเขาจะมีความเข้มกว่า pigment จะแบบแน่นกว่าตัวสองอันนี้นะ ลองที่ปากนะคะ นี่เข้มนิดนึงนะสีนี้ ใช้วิธีเดิมคือนิ้ว blend ขอบขอบเป็นนูดน้ำตาลที่แบบมีความติดติดอะไรอะติดชมพูนิดนึงปะติด ไม่รู้เหมือนกันคือมันอยู่กลางๆ เนื้อทาง่ายเป็นเนื้อ matte ปกติ แต่แค่แบบ matte เป็นพิเศษ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะต้องซื้อเก็บกันนิดนึง ไม่รู้ว่า สี่สิบสอง คือพอมีรุ่นใหม่ปุ๊บนางจะเอารุ่นเก่าออกหรือเปล่า เพราะว่าเห็นเขาเซลล์ก็เลยแบบ อาจจะต้องรีบซื้อตุนนิดนึง จริงๆ อันเนี้ยคือแท่งที่สองของปิงนะ แท่งแรกไม่ได้ใช้หมดแต่ว่าทำหายทำใจไม่ได้ถ้าเกิดแบบนางจะหายไปเลย มันเป็นสีที่สวยไง เพราะถ้าเกิดมันแบบไม่ใช่สีที่ปิงชอบขนาดนั้นอะ มันหายไปปิงก็จะแบบปล่อยใจ เพราะว่ามีลิปสติกเยอะมาก ไม่จำเป็นจะต้องซื้อซ้ำก็ได้แต่อันเนี้ยมันสวยจริงๆจนเก็บนิดนึงเถอะต่อมาเป็น Super Shade มูเตลู ซึ่งโลโก้ Super Shade ได้เลือนหายไปแล้ว อันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง Astar จะบอกว่าเป็นนูดที่ทุกคนควรจะมี นางจะเป็นนูดบางๆ ที่ช่วยทำให้ทุกสีที่เราทามาก่อนหน้านี้ดูแบบ กดลงอะดูนูดขึ้น สวอชบนมือนะคะ Super Shade Astar วนๆไป มีความบางๆอะทุกคน แนบปากดีซึมไปกับริมฝีปากได้เลย เดี๋ยวทาให้ดูก่อนว่ามันจะมีความเป็นเจลลี่เจลลี่นิดนึง เขาเป็นลิป matte นะทุกคนแต่ตอนทาไปอะเนื้อมันเงาซึ่งแปลก แต่วิธีของเขาคือเขาบอกว่าให้ เม้มแบบเม้มขยี้แล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาซับ พอซับปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบ lip stain ที่แบบ matte อะให้ดูแบบไม่ซับก่อนว่าน้องก็จะเป็นนูดประมาณนี้นูดกลางๆ ไม่ได้ติดเหลือง ไม่ได้ติดส้ม ไม่ได้ติดอะไรสักอย่างก็คือ ไม่รู้ดีมันเป็นแบบกลางๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาทิชชู่มาซับ แบบนี้ มันจะเหลือเป็นความ stain อย่างที่บอก อืม ใช้ทุกวันเอาไปทับกับลิปสติกอื่นๆ ทุกวันเลย มันจะทำให้ทุกอย่างดูแบบกดลง อืม มาที่น้อง Bare and Bliss Berry Makes Comfort Lip Matte สีเบอร์ศูนย์หกอะไรอะ ชื่ออะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวปิงขึ้นไปให้นะ อันเนี้ยเป็นนูดที่เหมือนสีปากปิง มันจะแบบทาง่าย นะ เขาบอกว่ามันคือลิป matte แต่ปิงว่ามันก็ไม่ได้ matte ขนาดนั้น มันจะมีความชุ่มชื้นอยู่ทาง่าย แล้วก็ไม่ได้ติดทน แต่สีมันแบบสวยจริงอะ สีมันอยู่แบบกลางๆมาก Swatch Bare and Bliss ตรงนี้นะจ๊ะ น้องมีความติดชมพูนิดนึง เพราะว่ามันคล้ายกับสีปากปิงมากเลยอะมันก็เลยจะมีความชมพูหน่อย แบบไม่แต่งหน้าก็ทาแล้วสวย ไม่ได้ดู drop จนเกินไปอะไรเงี้ยปิงว่าอันนี้โอเค ต่อมาอยู่ในหมวดสีธรรมชาติ ไม่ติดนูดเกินไปแล้วก็ไม่ชมพูจะอยู่กลางๆ ไม่แน่ใจว่าเรียกโอรสไหมแต่ปิงว่ามันไม่โอรสอะทุกคนมันคือสีปากธรรมชาติเอออันแรกเป็นของ Super Shade Galaxy Dash สี จี ดี สิบสี่ เป็นรูปดาวตกแบบนี้นะ สวอชบนแขนให้ดูก่อน เห็นป่ะว่ามันจะ ไม่ได้ชมพู ไม่ได้นูดแดงหรอ มันก็ไม่ได้แดงอ่ะ มันเป็นสีกลางๆอ่ะทุกคน ทาบนปากแล้วจะเหมือนคนที่ริมฝีปากดูมีเลือดฝาด อืม เขาจะมีความชุ่มชื้น glow glow เล็กๆ น่ารักมาก วันไหนที่ปิงไม่แต่งหน้าแล้วต้องการให้แบบหน้าดูสดใสขึ้นมา ปิงจะทาเป็นอันนี้ แล้วเนื้อมันจะเป็นโปร่งๆทุกคน หิงหิงเป็นอะไร หิงเป็นอะไรอะแล้วก็เนื้อเขาจะมีความเย็นนิดนึง เย็นนิดเดียวอะเห็นไหมความธรรมชาติอะใช้บ่อยจริงๆ ใช้มาตลอดจริงๆ อันนี้ซื้อมาหลายปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งเอามาพูด ดูจากสภาพลอกอะมีความลอกกันปะต่อมาเป็นสีที่ทาบ่อยเหมือนกันก็คือ โฟร์ ยู ทู อีกแล้ว Jelly Tint เบอร์ หก เอ็ม แอนด์ เอ็ม อันเนี้ยปิงมีความรู้สึกว่ามันคล้ายกับตัวเมื่อกี้ Super Shade Galaxy Dash แต่เนื้อคนละแบบ อันนี้เนื้อเจลลี่ เห็นปะสีคล้ายกันมากลงเลยนะคะ เนื้ออันเนี้ยมันมีความเหมือนเอาน้ำมาแตะที่ปากอะ เย็นๆ แต่ไม่ใช่เย็นแบบมินนะ อันเมื่อกี้มันจะเย็นเหมือนแบบเมนทัลอะอันนี้เย็นแบบน้ำทาบ่อยเลยไม่แต่งหน้าปิงก็จะทา เนื้ออันเนี้ยพอแห้งแล้วมันจะมีความ matte แต่อันเมื่อกี้จะ glow นะ แล้วก็แนบกับปาก สวยต้องมีเหมือนกัน ต่อมาจะเป็น Kate Lip Monster อันนี้ปิงเอามาสองสี เพราะว่าเวลาทาจะแบบทาผสมกันตลอดมันแบบสวย สีแรกที่ปิงว่าสวยก็จะเป็นเบอร์สามนะคะ นี่ เนื้อมันจะเป็นเหมือนลิปบาล์มเลยทุกคน ลิปบาล์มมีสีที่ติดทน ความเด่นของอันนี้คือเป็นลิปบาล์มที่ติดทน งงมากแบบจุบแล้วไม่ติดแมสอะมันจะมีแต่ความวาวๆออกมา เป็นอะไรที่เลิศสีเขาจะมีความ ปิงก็เรียกไม่ออกเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ว่าเป็นเหมือน nude nude ส้มนิดนึง โอรสนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็อีกสีที่จะเอามาผสมแบบผสมตรงกลางอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเบอร์เจ็ดจะ ชมพูขึ้นมาเลย ชมพูเข้ม เป็นเนื้อฉ่ำอะทุกคน ฉ่ำแบบลิปบาล์ม ถ้าปิงทาอันเนี้ยอย่างเดียวอะพอลิปบาล์มมันเป็นสีนูดอะมันจะไม่ค่อยออกถูกปะแต่อันนี้คือสีออกนะ แค่มันจะดูจืดไปหน่อย ปิงก็เลยจะผสมสีที่แบบอ่ะชมพูบานเย็นออกมานิดนึง ก็เป็นเบอร์เจ็ดเอาไว้ตรงกลาง เริ่มจากเบอร์สาม นี่เห็นไหม มันจะ เป็นลิปบาล์มเลย สีแบบ nude nude ส้ม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> และเบอร์เจ็ดลงตรงกลาง เป็นวันที่เน้นหน้าธรรมชาติอะไม่แต่งหน้าก็จะทาอันนี้ ถ้าเทียบกับแก๊งธรรมชาติที่พูดไปเมื่อกี้ อันเนี้ยจะติดทนสุด แต่แปลกมากมันชุ่มชื้นสุด เห็นไหมมาทดสอบกันค่ะ ไม่มีอะไรบนนี้เลยนะคะ แล้วก็ ปากก็จะประมาณนี้ พอเขาแบบเซตตัวนิดนึง นี่ก็คือจุ๊บเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรนอกจากความมัน เป็นนวัตกรรมที่เก๋อะบิงว่า เพราะว่าเวลาทาลิปที่มันไม่ค่อยติดอะมันจะต้องเป็นลิป matte ตลอดเลย แล้วบิงรู้สึกว่าปากมันแห้งอะมันไม่สบายปาก แล้วอันนี้คือมีความเป็นลิปบาล์ม Amazing สีธรรมชาติด้วยเขาจะไม่ได้แบบ pigment แน่นจัดหรืออะไรอย่างงี้นะ เป็น feel แบบลิปบาล์มทั่วไป แล้วก็มีหลายสีสวยๆ ให้เลือกเลยลองไปดู เกินครึ่งทางแล้วนะคะ ต่อมาเป็น Romand Dewy Full Water Tint อันนี้เป็นแบบ tint ที่มีความ glow glow หน่อย สี ศูนย์สาม Eve Rose มือเริ่มจะหมดนะคะ ตรงนี้ สีคือคล้ายกันหมดเลยทุกคน เห็นปะค่อยๆ ไล่มา อันนี้เขาเริ่มจะมีความชมพูและ ชื่อเขาคือ Eve Rose อะทุกคนเห็นปะจะชมพูออกมามานี้นะ ลอง เห็นนะ เป็น tint ที่มีความชุ่มชื้น tint ของ Romand ปิงว่าไม่ได้ติดทนขนาดนั้นนะ แต่ว่าสีสวยประมาณนี้ ปกติปิงจะไม่ได้ทานี้เดี่ยวๆ จะแบบมีลิป matte ก่อนหรืออะไรก่อนสักอย่าง แล้วก็ต้องการที่จะเพิ่มความ glow ความฉ่ำของความชมพูนิดนึง ก็จะแบบเอามาแตะเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ความฉ่ำนี้ให้นะ glow สุดๆเลย สีมันธรรมชาติอะทุกคน ต่อมาเป็นสีที่เริ่มเข้าใกล้ชมพูขึ้น ไม่รู้ว่าเข้าใกล้ชมพูไหม แต่ว่าเวลาบิงทามันอะออกแนวชมพู ก็คือน้องเคที่ลิปดูโอที่มีสองหัว อันนี้คือให้เป็นสีประจำตัว เพราะว่าทากี่ครั้งก็จะต้องมีคนถามว่าใช้ลิปอะไร สีลิปมันน่าจะเข้ากับผิวปิงมากๆอ่ะ มันเลยแบบสวยมาก อืม ทาบนปากให้ดูก่อน สรุปก็คือไม่ค่อยชมพู <laughs> น้องเขาจะมีความเป็นลิป matte ที่ไม่ได้หนามาก แต่ว่า pigment เขาจะแบบชัดมากๆนะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น gloss ซึ่งติดทนมากสำหรับบิงบิงว่าติดทน ก็ชมพูเหอะแบบชมพูนมๆอ่ะ อันเนี้ยไม่เท่าไหร่ รอใส่ gloss พอใส่ gloss ปุ๊บจะแบบตราตรึง แล้ว gloss เขาหอมมาก เป็นกลิ่นแบบคาราเมลคาราเมล เนื้อดีมาก เขาบอกมันไม่ใช่ gloss มันคือ treatment filler treatment hya หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ gloss ดีมาก เขาทำ gloss แยกแล้วด้วย เพราะว่าจริงๆ อันนี้คือให้น้อยไปหน่อยเขาทำ gloss แยกแล้วปิงก็ไปตำมาแล้ว เวอร์ไหมใครว่าไม่เวอร์เป็นลิปที่ปิงซื้อสองแท่งอะทุกคน สวยมากๆ อันนี้ไม่มีอะไรจะบรรยาย เพราะว่าบอกไปหลายรอบมาก คนถามหลายรอบมากว่าทาลิปอะไร อืม ดูเอาเองว่ามันปังมาก gloss เขาจะมันๆ ลื่นๆ ไม่เหมือน gloss แบรนด์อื่นเลย สีประจำตัวปี สองพันยี่สิบสอง คนถามเยอะจริงๆอันเนี้ย อุ๊ย ลืมบอกสีปะ เบอร์เก้านะทุกคน Las Vegas แล้วก็ลืมสวอชบนมือให้ดูด้วยอะอันนี้พิงอาจจะไม่ได้ blend เหมือนกับสีอื่นนะ เพราะว่ามัน มันเป็นแบบไม่ได้ต้อง blend ขนาดนั้นอะ blend นึงแล้วกัน ทดสอบความติดทนเล็กน้อย อืม มีแต่ gloss ออกมา คือ gloss อะมันจะช่วยล็อกสีด้วยทุกคน คือมันอาจจะมีหลุดบ้างเวลากินอะไร แต่ว่าปิงว่ามันติดทนมากๆเลยว่ะถึง for you two สีที่สองที่ปิงบอก เบอร์หนึ่งนะทุกคน Dirty Thoughts เป็นชมพูแบบชมพูหวานหวานละมุน ชมพู nude nude swatch ตรงนี้ อ่ะ ชมพูและอันเนี้ย นี่นะคะ อืม เป็นชมพูนูดที่แบบน่ารักอะไม่เลยเลย ทาเดี่ยวๆน้องจะประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วปิงไม่ค่อยทาเดี่ยวทุกคนปิงจะทาอะไรอย่างอื่นไว้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดต้องการความชมพูขึ้นมาแบบต้องการให้หวานนิดนึงปิงจะเสริมตัวนี้ เพราะว่าเป็นชมพูที่ถูกต้องแล้วก็เข้ากับผิวปิงที่สุด อืม แล้วก็จริงๆชอบผสมสองสีนี้ด้วยกัน มันจะละมุนผู้ดีมาก อืม มาที่ชมพูตัวแรง แต่ว่าเป็นแนวเกาหลีนะทุกคน อันนี้คือโรแมนเหมือนเดิม Blur Fudge Tint เนื้อดีมาก เนื้อกำมะหยี่ที่สุด blend ง่ายที่สุด สีแบบสวย สี่ศูนย์เจ็ด Cool Rose Up เดี๋ยวสวอชให้ดูก่อนนะ ชมพูตัวแรง เนื้อดีมากๆ ถ้าเป็นเนื้อที่แบบ mousse mousse ปิงว่าของโรแมนอะเนื้อดีสุด แล้ว pigment เขาแน่น สีมันเข้ากับหน้าปิงมากเดี๋ยวดูนะ เห็นนะ เห็นนะ เนื้อนุ่มมาก แล้วก็เติมร่องปากได้ดี อันนี้ขนาดปิงเช็ดแล้วลบมาหลายรอบมากอะนะ ปากมันเริ่มแห้งแล้วอะอันนี้ทาแล้วยังสวยอยู่เลย เป็นไง หน้าสดใส หน้าสดใสมาก มันจะมีความติดม่วงเล็กๆนะ แต่คือเลิศอันนี้ก็คือต้องต่ำไปต่อค่ะ มาแล้วค่ะ สีแดงที่รอคอย ปีนี้สีแดงที่บิงว่าทับใจที่สุด จึ้งที่สุดก็คือนีคารา เป็นรุ่น Velvet Matte Lip Glaze สีเบอร์แปด Red Velvet อ่ะ กลางเลยแล้วกัน นี่ แล้วก็สามารถที่จะใช้นิ้ว blend ๆได้ มันเหมือนจะเป็นสีแดงสดนะทุกคน แต่ว่าพออยู่บนปากแล้วมันจะมีความแบบก่ำแล้วก็กดลงมานิดนึง ไม่ได้สะท้อนแสง ไม่ได้สดขนาดนั้นนะ เนื้อเป็นแบบบางๆ velvet หน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ velvet ขนาดนั้น ก็คือเหมือนเป็นลิป matte ที่เนื้อบางหน่อย แต่เนื้อดีทุกคน นี่ โทนเขาจะเป็นแบบแดงกลางๆ ไม่ได้ติดส้ม ไม่ทำให้ฟันเหลือง เนื้อบางมาก แล้วก็ใช้นิดเดียวอ่ะ มันเกลี่ยไปได้เยอะเลยอ่ะ เนื้อบางมากจริง ประมาณนี้ สวยมาก สวยมากจริงๆ เป็นแดงที่ต้องมี มันไม่ใช่แดงธรรมดาทุกคน มันไม่ใช่แดงสดขนาดนั้น แล้วก็ไม่ใช่แดงก่ำขนาดนั้น เป็นแบบแดงตรงกลาง จริงๆ ลิปสีหมดแล้วนะทุกคน สองแท่งสุดท้ายเป็นกลอสใสกับน้องเอ่อมิสทีนเบอร์ยี่สิบสี่ เป็นลิปสีเหลืองที่เอาไว้กลบสีปาก มันกลบสีปากดีมาก จะทานี้ให้ดูก่อนละกัน สวอชเล็กน้อย จริงๆก็ไม่ได้อะไรอะ สวอชบนมือมันไม่รู้หรอก ต้องสวอชบนปาก มันจะเห็นว่าพอมันเป็นสีเหลืองอะมันหักล้างกับปากเราที่เป็นสีแบบชมพูแดงๆอะแล้วมัน จะแบบเห็นปะมันกลายเป็นเหมือนพื้นปากแบบเป็นสีเดียวกับหน้าเลย เนื้อมันบางมากนะทุกคนแต่มันสามารถกลบสีปากได้ดีมากๆ ไม่จำเป็นต้องแบบทึบอะเขาบางแต่สีเขาหักล้างถูกต้อง มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ใครที่แบบใช้ลิปกลบสีปากที่มันหนาเวลาทาลิปอันอื่นต่อที่เราต้องการอะมันจะยิ่งแบบ ดูแบบปากนูนอะ <laughs> มันจะเยอะเกินไป แนะนำให้กลบสีปากด้วยอันนี้ มันจะบางมากๆ แล้วมันจะไม่กระทบกับสีอื่นที่เราลง เดี๋ยวปิงจะลงอันอื่นให้ดู สีชมพูอันนี้ละกัน เพราะว่าเข้ากับชุดชุดสีชมพู นี่นะ ก็ให้นิ้วเบน นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ สีลิปจะละมุนขึ้นเลย ก็คือจริงๆ ทาแค่ขอบปากก็ได้แล้วแบบเบลอสีข้างในเข้มๆอ่ะ ขอบปากก็จะดูแบบละมุนมาก แต่อันนี้คือพอทาสีเหลืองไปทั้งปากอ่ะ มันก็เลยทำให้ไออันนี้ที่เราลงอ่ะดูแบบอ่อนลง เป็นลิปที่ช่วยชีวิตมากสำหรับใครที่สีปากเข้มนะบิงว่าต้องลอง สุดท้ายเป็น gloss ที่ชอบตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแบบหลายแล้วมาก คือมันเป็น gloss ของ Essence เห็นสภาพไหมว่ามัน แทบจะไม่เหลืออะไรบนนี้แล้ว เดี๋ยวปิงใส่ข้อมูลไว้ให้ แล้วก็จริงๆมันเป็น gloss ใส แต่ปิงจุ่มเยอะๆจนมันแบบกลายเป็นสีนี้ไปแล้ว เดี๋ยวจะมาทับให้ดู คือมันเป็น gloss ที่ราคาถูกแล้วก็ shine สวยมาก นี่ นะ ไม่ได้มี glitter นะ เนี่ยจุ่มลงไปปุ๊บสีมันก็ไปผสมละ แล้วเนื้อเขาแบบไม่หนึบ วาวกำลังดี gloss อันนี้คือที่หนึ่งจริงๆ ที่หนึ่งของ gloss ทุกยี่ห้อ Essence ความวาว ความฉ่ำเหมือนฉีดฟิลเลอร์ ใครหา gloss ใสธรรมดาง่ายๆอยู่ อันนี้คืออันที่คุณต้องตำมาราคาถูก แต่ว่าอาจจะหายากนิดนึงนะ เพราะว่าปีหลังๆเริ่มรู้สึกว่ามัน mass ขึ้นมา พอมัน mass ทุกคนแบบหาซื้อกันหมด ติด favorite ปีที่แล้วด้วย ถ้ายังไม่ได้บอกบอกไปแล้วนี่ อ่ะ อันนี้คือ swatch แบบไม่ blend เดี๋ยวปิงขึ้นชื่อสีไว้ให้ จะพยายามขึ้นไว้ให้มันตรงนะคะ ประมาณนี้ การหายใจเมื่อกี้ และนี่คือ favorite lipstick ทั้งหมดในปีที่แล้วนะคะ เสียงกระดิ่งหิงๆ เยอะหน่อย แต่ว่าสวยจริงๆ เห็นไหมทุกคนเห็นแล้วว่าแบบ สีมันสวยมาก บอกเลยว่าปีที่แล้วได้ลองลิปเยอะมากจริงๆ ใครชอบตัวไหนเหมือนกัน ลองเมนมาบอกได้ หรือว่าใครมีตัวใหม่มาแนะนำสีนูดหรืออะไรอย่างเงี้ย บอกมาได้ เดี๋ยวปิงจะลองไปตำดู ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ปิงด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย